สวัสดีค่ะลุงไก่สวัสดีค่ะคสวัสดีครับคนเมืองตากครับลุงไก่เนาะเหตนผลืองตากเฟซคนเมืองตากครับสวัสดีเอฟซีทุกคนทุกท่านนะครับก็พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ทุกๆนะครับมีนัดเนาะบอกเป่าเล่านะครับวันนี้เย็นนี้เนะาะทาเล่านะครับก็บ เป็นสูตรคำนวณนนวณนนแนวทางคนเมืองต่างนะคะตัดจุดไปพ,อพอร้อมๆกันเลยครับเด้อะสปปลาวครับหรือลาวพัฒนาเนาะวันนี้วันที่ยี่สิบห้ามิถุนาหกแปดนะครับก็เป็นสูตรคำนวณเนาะสูตรคำนวณแนวทางคนเมืองต่างนะครับลุงไก่จะเน้นไปที่ชุบวินนะครับชุบินลุงไก่ให้ไว้หกตัวเนาะค่ะ เล่นออกมาหรือจับคู่ออมาเนาะจะได้สิบห้าคู่สิบห้าหางนะครับสิบห้าชุดนะครับชุดเต็มนะครับเนาะและ้วลูกไก่จะจับออกมาเนาะจับออกมาคัดอ่าแยกออกมานะครับที่ลูงไก่ชอบนะครับเอฟซี 4, ท่านใดไม่ชอบที่ลุงไก่จับให้ก็ไปจับใหม่ภายในทุ่เวีนที่ลูกไก่ให้ไว้นะครับตัวแรกเดินรุดวิ่งควันไม่เดียวตัวเดียวนะครับเด็ดรุดเจ็ด เด่นเจ็ดนะครับวิ่งเจ็ดรูดเจ็ดวิ่งเจ็ดครับค่ะวันนี้ตัวเด่นออกกําลังกายเจ็ดนะคะท่านผู้ชมลองมีตัวลองครับลองศูนย์ครับเด้อค่ะ,คะเด่นเจ็ดลองศูนย์ค่ะส่วนชุดวินมีตัวไหนมัางคะลองไก่มีสามศูนย์หกสี่เจ็ดหนึ่งนะครับสามศูนย์หกสี่เจ็ดหนึ่งค่ะสําหรับชุดวินนะคะเน้นไปที่ชุดวินนะคะท่านผู้ชมเพราะบางครั้งบางทีลุงไก่จับคู่ให้ผิดค่ะครับ สามตัวลุงไกจ่จะให้สองคู่นะครับสองห่างครับห่างแรกเนาะจะเป็นสี่เจ็ดหนึ่งนะครับสี่เจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับห่างที่สองเนาะสามศูนย์หกนะครับสามศูนย์สามหกศูนย์หกนะครับค่มีสองห่างนะครับแล้วลุงไก่จะวงกลมสีแดงไว้ลุงกไก่มาเน้นนะครับ ลุงไก่ชอบเนะาะจะวงกลมตัวที่ลุงไก่ชอบนะครับตัวเด่นหลับรูปวิ่งตัวเดียวนะครับไม่เดียวตัวเดียวนแขนเนาะมีหลับมีรองนะครับอ่าเดี๋ยวลุงไก่จะให้ดูไปพร้อมๆกันนะครับเนาะ,ะนี่นะครับเด้อสอโลาวครับหรือลาวพัฒนา สั้นๆเนอะเรานะครับเราสุขุมนิทแนวทางโคนเมืองตากครับเออวันนี้วันที่ยี่สิบห้ามิยอนะครับหกแปดครับค่ะชุดวีนลงไก่ให้ไว้หกตัวครับสี่เจ็ดหนึ่งสามศูนย์หกนะครับสี่เจ็ดหนึ่งสามศูนย์หกเนอะตัวหลักเด่นรุดวิ่งฟันไว้เดียวตัวเดียวเลยนะครับเด่นเจ็ดรูดเจ็ดวิ่งเจ็ดนะครับลองศูนย์ทับเดอร์ลองศูนย์ สามตัวลุงไก,ก่จะให้สองคู่สองหางครับสี่เจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดสี่หนึ่งแล้วก็เจ็ดหนึ่งนะครับหางที่สองเนาะสามศูนย์หกสามศูนย์สามหกแล้วก็ศูนย์หกนะครับค่ะที่ลุงไก่วงกลม,มไว้ลุงไก่ไม่ได้เน้นครับแต่เป็นตัวชอบเนาะชอบมากนะครับค่ะที่ไม่ได้วงก็ชอบเหมือนกันแต่ชอบน้อยนะครับค่ะก็เท่ากับตัวเด่นแล้วก็ตัวรองเนาะครับก็ ลุงไก่จะชอบตัวนี้มากกว่าชุดนี้มากกว่าค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ไม่ชอบที่ลุงไก่จับคู่มาให้เนาะก็นําชุดวินไปวินใหม่ได้ค่ะนาไปจับคู่ใหม่ได้หรือก็ไปจับคู่ใหม่ภายในชุดบิหนึงตัวที่ลุงไก่ให้ไว้เนาะอยากถูกสองตัวสามตัวสี่ตัวอยู่ที่ชุดบินนะครับค่ะหรือว่าจะวินทั้งหมดก็เป็นชุดเต็มได้เนาะทั้งหมดสิบห้าชุดชุดเต็มมีทั้งหมดสิบห้าหางสิบห้าชุดสิบห้าคู่เนาะ งไก่ไม่ได้เกลียรวงไว้เนาะพเค็มครับอ่าดูอีกรอบหนึ่งแคปคหน้าจอค่ะอย่าลืมตัวออกกำลังนะครับค่ะไม่มาตัวใดก็ตัวหนึ่งนะคะเด่นแล้วก็รองค่ะ,คะมีสีมาทั้งหลักแล้วก็รองเนาะค่ะนี่ก็มีสีมาทั้งชอบมากแล้วก็ชอบน้อยเนาะค่ะครับ ก็โปรดใช้วิจะะารณญาณในการรับชมนะครับเด้อรับชมเป็นเพียงทางทางครับรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับค่ะตรคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะท่านผู้ชมสูดสุดมีเข้ามีหลุดเนาะก็วันไหนสุดหลุดลูกไก่ต้องขอโทษขอไปเอฟซีหลายๆเลยครับเด้อค,ครับลูกไก่ก็ทําเต็มที่แล้วเนาะ,ะก็ได้แบบนี้ก็ลูกไก่ก็มาบอกเอฟซีนะครับค่ะแล้วก็ฝากแนวทางเล็กน้อยนะครับ ก็เป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆครับจากนุงไก่เนาะคนเมืองตากนะครับครับก็ไม่ว่ากันนะครับสําหรับคลิปนี้เนาะคนเมืองตากนะครับเฟซคนเมืองตากเพจคนเมืองตากแอปแดงคนเมืองตากชาแนลคนเมืองตากพาเลยนะครับค่ะพอจบคลิปนี้ด้วยครับเด้อไว้จัดกันในคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์คนเมืองตากครับสวัสดีครับค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ